กันที่ความคืบหน้าเหตุการณ์สลดใจนะคะ น้องกองบินหนูน้อยอายุ สอง ขวบค่ะ ที่ถูกครูลืมเอาไว้บนรถตู้ หก ชั่วโมง แล้วก็อาการโคม่าสุดท้ายนั้นน้องเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เตรียมแจ้งความเอาผิดกับเจ้าของรถตู้นะคะ หลังจากพบว่าจดทะเบียนไม่ตรงกับการใช้งานค่ะ จากกรณีที่ครูและคนขับรถตู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งในตำบลกระทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชลืมเด็กชายอายุ สอง ขวบหรือน้องกองบินไว้บนรถตู้ ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งมาจนถึงบ่ายโมงครึ่งของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา จนทำให้น้องกองบินอาการสาหัสและเสียชีวิตนะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับครูผู้ดูแลเด็กและคนขับรถตู้แล้ว ขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตกับรถตู้ที่นำมารับส่งนักเรียน ว่าอาจจะเป็นรถตู้ที่จดทะเบียนไม่ตรงกับการใช้งานค่ะ เรื่องนี้นายสมศักดิ์ อัพภาสกิจ ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าทางขนส่งได้มีการประสานกับตำรวจในการติดตามรายละเอียด โดยจากการตรวจสอบพบว่ารถตู้คันดังกล่าวไม่ได้ขอจดทะเบียนเป็นรถรับส่งนักเรียน ซึ่งต้องมีส่วนประกอบเช่น การติดสติ๊กเกอร์แสดงเป็นรถรับส่งนักเรียน มีไฟกระพริบที่ชัดเจน มีอุปกรณ์ดับเพลิง หรืออุปกรณ์เคาะกระจกภายในรถ แต่รถตู้คันที่เกิดเหตุนั้นไม่มีส่วนประกอบดังกล่าวเลยค่ะ
ลง ได้ประสานกับทางตำรวจนะครับ ในการดำเนินการว่า ในการขอดูรายละเอียดในการบันทึกประจำวันนะ แล้วก็พร้อมพร้อมที่จะดำเนินการในส่วนที่ของเราที่เกี่ยวข้องต่อไป ในการที่จะ ดำเนินการในการ ตรวจสอบหรือมีการ สั่งปรับสั่งอะไรก็ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะ